สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่ที่บ้านป้าแจ๋วมารับลูกนะคะ ทุกคนคิดฮอดลูกแห้ง อ้าว มีคนคิดถึงแม่หรือเปล่านะ คิดถึงแม่ไหมคะ ไปไหนคะ
จะไป
กลับกับแม่เหรอ ไป
ไปดอยตะเข้
เอาไปอะไรไปจระเข้อะไร
ใช่จะไปดอยตะเข้อยู่ดอยสามน้อย
เหรอคะ กลับกับแม่ไหม
กับ
กลับเหรอคะ
พ่อค่ะ
โอเค บอกป้าสิ ไปบอกป้าสิ ไปบอกป้าสิ
ป้ากลับบ้านก่อนนะ
ป้ากลับบ้านก่อนนะคุณจ้ามาบ้านอยู่ไสติลูก บอก
มีคนเยอะมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่กินข้าว
มีเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะ
อ้าวมีเพื่อนๆเยอะมากแล้ว แล้วต้องกลับกับแม่ไหมล่ะ
มีค่ะ มีพี่กินแล้วก็มีพี่โต้แล้วค่ะ
มีพี่จินแล้วก็มีพี่โต้ด้วย
ว่า นี่ค่ะ
มาหักมันสอบด้วย
เอาแล้วกลับกับแม่ไหมคะ
อยากกินอ่ะ
อุ้ยอันนี้มันเผ็ดลูก
เพื่อนเยอะขนาดนี้กลับกับแม่หรือเปล่านะ
เนี่ยไม่อยากกิน
เอาไหม
อยาก
กินอย่างนะ
มันจะกินอะไร
เอาหมูปิ้งอ่ะ
เอาหมู
อุ้ยหมูมิ่ง
ขอบคุณค่าก่อน
หมูปิ้ง ขอบคุณค่ะ
จ้าอย่าเป็นเบบี
เออ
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 เบบีกลับกับคุณแม่ไหมคะ
กลับค่ะ
คิดถึงเหรอคะ
ถึงค่ะ
อือหือเอาน้องเกียวกลับด้วยไหมคะ
ไม่ได้อย่านะเกียงงอแง
เหรอ
เจอของงอแง
จริงเหรอคะ
มือสอบ
น้องเกียวจะงอแงทำไมล่ะลูก
มือสอบงอแงงอแง
เดี๋ยวอะไรยังขึ้นนอนแบบอะไรนะคะ
ไหนลูกแม่ คือนอนทานี่ลูก คือนอนทานี่
น้ำจังไหนบ้างด้วย บ้านนะ อ้าว หมูหมูหมู
หมุนหมุนหมุน
เขาก็ใส่คืออะไร
คือ
เขาไปขอใส่คือสีผิดอยู่
ว่าเขาทับกันเอาได้นี่มันมีอันนี้ มันชนกันก็ตอนนี้มันอันว่าอันนี้ก็เลยใจจริง สวยไหมคะแม่สวยไหมคะ
ช่วยค่ะ
พูดล่ะ สวยมากไหมคะ
ช่วยก็นับจะเอาหนักเบี้ยว
สวยเหมือนใครคะ
นักเบี้ยว
นมเปรี้ยวโอ้กินที่นม
ถ้าไปแหงเอาตัวเรื่องไหนเด้อ ซื้อซอยพี่วะ
เอา อยู่ปุ่นบ่มีอันผู้อันนั้นเด้ต้องเปิ้นสิไปมันข่อยติ
ไม่เอาไป
อุ้มไปข่อยแล้ว
ไม่เอาอุ้มไปกันเลยให้ไปซอยมาส่ง
เออ ไอ้ยายเอาอุ้มไป
เปิดประตูให้แล้วลูก
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวเตรียมของก่อนกระปุกน้ำมองน้ำนม
เออ
ว่าเป็นปากคนเสือผ่านเดี๋ยวผิดว่าหรือเปล่า
จะกลับกับแม่ไปบอกพี่โต้ก่อนเร็ว
กลับก่อนนะ
กลับกับใครอ่ะ
กลับแม่ไง
ไปบอกพี่จีนด้วย
นี่จะกลับก่อนนะขอให้
โอ้โหชวนกินหอดแม่ เอ
เดี๋ยวพาไป้กินโตเกียวกัน
ย คุณน่ะให้ทั้งอันเดือทั้งน้องบ่ให้ซ่ากันบ่
เฮ้ย
น้องให้ไห้ครับ
สุดเสียนกันอยู่ น้องแห้งไห้คัก
คือจังหูว่าแม่สิมาหับนี่ติ
เออ ยังไม่เอาอันนี้อันนี้วัว
แต่คู่มือหูหู
อื
โอ้คู่แอลบ่
อ
คู่กันนี่จังสิคือกัน
โอ้ ป้าจะเอาไปกินอย่างน้อมาแรงบัดนี้
เออมาเรียงไปกินเนื้อย่าง
เนื้อปลาแล้วเนื้อย่างอีกแล้ว
จะสิกินยังเว้ยคิดอยาก
เฮ้ยอยี่เรื่องเข้ากับมิตรเนื้อย่างนี่ล่ะ
เอาอีหยังล่ะลูก
แน่แน่
ซิสู้ซิสู้เอฟซิสู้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 
ดิจู
อีใส่ล่ะ
โอ้ย
ยำเด้อเด้อ
เดี๋ยวเลยจะได้ล้างมือใหม่ป้าบัดนี้
เออ
ยำเด้อเด้อ
เช็ดไหมลูกเช็ดปากไหม
ไปกินน้ำไปไปล้างมือไป
อย่ากินข้ามใหญ่แล้วไหมล่ะลูก อย่ากินข้ามใหญ่หลาย
อิหยังล่ะ
หาว
หาวโอ้ยว่ามันสิหาก
ตื่นจังโมงมื้อเช้านี่
ตื่นแต่เช้าอยู่เด้
อยากนอนแล้วนี่
ตื่นแล้วก็อาบน้ำ เอ้า
เฮ้ย วันนี้ป้าแจ๋ว
วันนี้ป้าจะไปช้อปปิ้งกันมาเลย
บ่ได้เป็นแม่ลูกอ่อนมื้อนึง
ห้องเขียนกับท่านอย่างฮอดเราไปโรบุรี
เอาแล้วป้าจะถึง
เราไปตรงว่า
เมื่อวานตี 3จังว่ามื้อวาน
ตัวมัน
มาเล่นอยู่นี่เบิดเด็กหน่อย
อืม
<laughs> อยู่เบิ่งซอยกัน
แซวอยู่บ่ลูก
อืม
แน่อีกแล้ว
อะไรคะ หูกันปากเลย
มาแล้วครับผม ไหน อุ้ย คิดถึงแม่หรือเปล่านะ อู้หูยิ้มเลยนะอุ้ยลูกก็ได้ยินคำว่าแห่งงักคิดฮอดแม่บ่ลูกมาหลักคิดฮอดแม่บ่
ให้เทิงให้เทิงน้อง
อือหื
ป้า
อ
จ้า
อะไรตัวอะไรอ่ะ ออกมาเลยออกมา ออกไปเลยอ่ะไป
ไปคิดถึงแม่ครับ
เอาสีชมพู
ให้อ้วนให้เบิ่งไปให้อ้วนให้ทำไป
มามาค่ะมาหาเพื่อนเร็ว
คิดถึงแม่แล้ว
ไปให้อ้วนทำให้
หนูอยากได้สีอะไร
โอ้โหมาแล้ว คุณน่ะอีดังก่อนมาไงนะ
อุ้ยนี่แหละข่อยว่าเอานี่ออกเพิ่นสอบบ่ออกจะมาเครียดอะข่อยเนาะ
มันไม่มีสีนะเนี่ย เนี่ยมันมีสีเดียวค่ะนี่นี่นี่กำลังออก
ป่าเฮ็ดแห้งเพิ่นบ่เกี่ยว
ป้าเฮ็ดว่าเป็นบ่คร
สีไปไหนหมดคะทำไมมันเหลือัสีเดียว
บ
มันมี
ป้าเฮ็ดว่าเป็นครับผม
เอฟเอฟพ่อแม่คนไอเอาห้องมื้อเช้านี่ขี้ดังเพิ่นสิลงไปหาห้องแงออกบ่ออกนะ
คุณรุดคุณรุดบอก
เออเจ้าเพิ่นไห้คักๆกันคือมันเครียดอะไร
คิดถึงจังเล
ทำไมสีเหลืออันเดียวคะไปไหนหมด
ย คิดถึงจังเลย <laughs> เย้ เย้
ข้างบนข้างบนอะไร
เราจะอยู่กับแม่แล้วเย้ เย้ ล้างมือหรือยัง
เช็ดแล้วค่ะป้าเช็ดให้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ล้างปากหรือยัง
เช็ดแล้วค่ะ
แล้วนะคะ
เช็ดอะไรเช็ด
เช็ดเห็นเอาดาดเปียกเช็ดค่ะ
โอเค
เดี๋ยวจูบน้องได้ไหม
เอาน้องกลับด้วยเนาะ
ค่ะ
นู่นเนอะ
ไม่อยากทาลิปสิ
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยว ปากจะ
มันจะว่าปากแตกคือป้า
เหรอ
ปากแตกขึ้นปากเลย
ป้าเลยป้าป้าเป็นเนื้อป่าแก๊สป่าก็
อ๋อเป็นหยังปากคือปากแตกลูกปากท่ารีบบอก
มาไม่ยังไม่ทาลิปเลย
แล้วแม่ก็ทาสวยนะ
ฉันคือความว่าเนาะ
ในแม่ไม่ทาสวย
ฉันคือความว่าป่าปาก
อืมอืมอืม
เนี่ย
บ่เกี่ยวเกี่ยวแนมนะ
ดูสิ
อืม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 จูบสิ อืม
แดงไหมแดงไหมปากหนูแดงด้วยสวยจังเลยอ่ะ
เอาจุ๊บใหม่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 อีกที
ไม่ไม่
อืม
ออกแล้ว
เอาจุ๊บคืนจุ๊บ อืมคิดถึงจังเลยเนี่ย
นี่จะเป็นเบบีลาลิตา
อ่ะ
เพิ่นจะเป็นเบบีมาเพิ่นยังง้อแงกันว่า
ไม่นอนอ่ะทำไม
เอาป้าถ่ายคลิปให้แม่อยู่ลิตาถ่ายเองเหรอเอาถ่ายให้แม่เลย
ถ่ายให้แม่ค่ะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วรีบไปให้เราถ่ายแล้ว
โอ้เพิ่นจะถ่ายเพิ่น
เอากล้องหนาเอากล้องหนาเพิ่นเอากล้องหนาคำ
โอเค
ว่าอันหาผู้นี้มากับสูตรเลย
เพลง
จ้าเอาใส่อันกระตาไปแค่ข้างหนึ่ง
ให้ตาเล็บยาวเหรอดิลูกให้แม่ตาเล็บให้ เยี่ยม เยี่ยมเลยจุ๊บ
แขนไม่เกี่ยวอะไรเป็นอะไร แขนเป็นสีชมพู
โอ้เพิ่นย่านนั้นรีบแม่ติดเพิ่น
สีชมพูเลย มันไม่ติดหรอกลูก มันบ่ติดดอก
เจ้าเอลซ่า
คือไง เอาเหยียบอีหยังล่ะ
เกียวเกียวจะนอนกับแม่เหรอครับ
ครับผม
อะไรมันเดินไม่ได้อ่ะ
เอามันเดินไม่ได้ก็เดินทางนี้
ตาคิดหาได้ป่ะเนี่ย
อีหยังล่ะบันเฮียใส่เสื้อเต็มเลยนมบ่
นมตัว เรียนมาอยู่บ่ครับ
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนดูมันก็ได้
ตาอี
มาเหนียวมัดเสื้อให้ไหมน่ะสายน่ะ
รอ รอครับเว้ย
สายไหม
ถาเอาสายไหมเด้อลุงจะซื้อมาให้อยู่
สายไหม
คนโทรหาลุงคนมาลุงซื้อสายไหมให้หน่อยนะ
สายไหมแม่
เปิดติ๊กต็อกพอดี
อืม
สายไหม สายไหม
มันจริงว่าออกไว้แล้วบ่ลูก
สายไหม
ผมโตเกียวไปแต่หยองนี่จ้ะไปแต่กูดนะเนาะ
หัวคือพญาการ
อืม
หัวเหมือนพญาการบ่ลูก
เดี๋ยวทำ ช่วยกันได้ไหม
ขั้นเขียว
โอ้ไม่ต้องช่วยค่ะขอบคุณค่ะ
เอาช่วย
จะช่วยเหรอคะ
มาช่วย
มาช่วย
ไม่เอาเวลาหนูทำไม่ได้ เวลาหนูทำไม่ได้
หนูทำไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ นะคะช่วยกันค่ะเอาวางตรงนี้ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณนะคะ
เอาไว้อะไรเนี่ย
หอมอยู่
บ่เป็นไร
เอาไปซักเลย
ใส่สีชมพูด้วยเหรอ
อันนี้ซักเสร็จแล้วค่ะ
ฮะ
ใส่สีชมพูด้วยเหรอ
ป้าจ๋า
ใส่หน่อยใส่แล้วใส่อีก
ป้า
แต่ว่าเขาง่ายใส่หอมห่วยห่วย
ซักเสร็จแล้วค่ะป้า
ค่ะลูก
ซักเสร็จแล้ว
เอากลับบ้านไปด้วยนะ
ไม่เอาอันเวลาซักเพิ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยเด้อ
โห
เพี่ต้องหลายๆเลย
น้ำยาปรับผ้านุ่มอันเพิ่มอีกแน่สนอกเวลาซักอ่ะ มันบ่หอม
ไป
ใส่แต่ละซองมันบ่หอมที่เพิ่มอีกดิ
เสียมาเริ่มโดนไม่แอว
บ่
เสียมาเริ่มโดนเดี๋ยวจะต้องไปอันใส่เครื่องปั้นบัด
เดี๋ยวให้อัน เดี๋ยวสิเลือกให้น้องก่อน เลือกพื้นให้น้องไปนะ
โอเคนะคะ อันตัวไม่บอก
อืม
เออเอาตัวไม่แม่
อันนั้นมากกับสูตรนะ
หาถุงมาใส่โอ้ยจะเป็นเจ้าเหลือเขาเนาะดิ
เอาเลือกละคนผู้หนึ่ง
โอเคนะคะ เกี่ยวกับนาริตะจะกลับกับแม่นะครับผม โอเคครับผ
ไปเลย
ตอนนี้เดินอยู่ตรงนี้
ม